สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ video training นะครับการเรียนรู้การพัฒนาเกมนะครับด้วยการใช้งานโปรแกรม Game Engine นะครับที่ชื่อว่า CryEngine3 สำหรับขั้นตอนนี้ครับจะเป็นการเรียนรู้นะครับการใส่วัตถุประเภทอื่นๆนะครับที่ CryEngine3 มีเตรียมให้เราใช้งานนะครับ ครับในขั้นตอนที่แล้วครับเราเรียนรู้ถึงการใส่ต้นไม้นะครับไว้ภายในซีนของเกมนะครับขั้นตอนนี้ครับก็จะมีกลุ่มของวัตถุอีกประเภทหนึ่งนะครับเรามาทดลองกันครับ ครับกลุ่มของวัตถุนะครับที่เราสามารถที่จะใส่ลงไปภายใน CryEngine3 นะครับ ต้นไม้ก็อยู่ใน Vegetation นะครับนอกจากนี้ครับเรายังสามารถที่จะใส่นะครับวัตถุที่เป็นลักษณะของโมเดล 3D ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นบ้านนะครับในขั้นตอนนี้เข้าไปทำงานในส่วนของแถบนะครับ Vegetation นะครับซึ่งอยู่ภายใน Terrain นะครับเช่นเคยครับเราจะ นำเอาวัตถุ 3D นะครับเข้ามาเราต้องมีการสร้างในส่วนของ Category นะครับ ครับผมทดลองสร้าง Category ที่ชื่อว่า Home นะครับคลิกโอเคนะครับ ในส่วนของ Home ครับเราก็ทำการใส่วัตถุที่เป็นบ้านนะครับก็คือการเข้าไปในส่วนของการ add vegetation object นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีโฟลเดอร์ไว้ให้เราเลือกนะครับใน การทำงานภายใน CryEngine3 นะครับสถาปัตยกรรมหรือว่า Architecture นะครับก็จะมีในส่วนของ Building นะครับ Building ก็จะมีประเภทของสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับในที่นี้จะทดลองนำเอาบ้านนะครับ เข้ามาภายในซีนของเกม ผมจะทำการเลือกในส่วนของโฟลเดอร์นะครับ storage hall นะครับ เลือกในส่วนของไฟล์ storage hall.cgf ตัวนี้นะครับทำการ open นะครับ Category Home ที่เราได้สร้างไว้นะครับก็จะปรากฏในส่วนของ storage hall ซึ่งเป็น โมเดลพื้นฐานนะครับที่ CryEngine3 เตรียมให้เราใช้งานนะครับ ต้องการที่จะวางลงไปภายในซีนของเกมครับ คลิกในส่วนของ Paint Object นะครับ และกำหนดในส่วนของ Radius นะครับได้ตามความต้องการในที่นี้ผมทดลองกำหนดไว้ที่ ประมาณ 15 นะครับ ทำการ place ลงไปภายในซีนของเกมเราก็จะได้กลุ่มของ นะครับ Architecture หรือว่าอาคารสถานที่นะครับที่ CryEngine3 เตรียมให้เราใช้งาน ทดลองสวิตช์ไปสู่โหมดของการ test เกมนะทำการเลือก Switch to Game ครับ นะครับ เมื่อเราทำการเดินไปสำรวจเราก็จะเห็นได้ว่า ก็จะมี สิ่งปลูกสร้างภายในเกมนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือการนำเอาวัตถุ 3D นะครับซึ่ง CryEngine3 เตรียมให้เราใช้งานนะครับนำมาใส่ภายในซีนของเกมครับ ขอบคุณครับ